คือทุกวันนี้ต้องนอนเจ็ดโมงเช้า
เออ
เจ็ดโมงเช้าแล้ว
โอ้ เออ
ตื่นสิบโมงเช้าอ่ะ
อุ๊ย นอน สาม ชั่วโมง
เป็นมาสองอาทิตย์แล้วตอนนี้ก็เลยจะแบบถ้าตอบอะไรไม่รู้เรื่องก็ขอโทษนะคะ
เคย เคยไม่นอนติดต่อกันนานสุดแค่ไหนพี่ตอง ที่แบบนอนไม่หลับเลย
เนี่ยแหละเดือนหนึ่งถึงสองอาทิตย์สองอาทิตย์ถึงเดือนหนึ่งจริงๆก็คือถ้าช่วงไหนที่นอนไม่หลับจะเป็นผื่นใหญ่ๆเต็มตัวเลย
อา ๆ
เวลาต้องนอนอ่ะต้องนอนไม่สนิทเพราะว่ามัวแต่กังวลว่าเดี๋ยวไม่ตื่นเดี๋ยวไม่ตื่นเดี๋ยวไม่ตื่นแบบนี้ค่ะก็เลยมียาด้วยแล้วก็วันนี้กินยาวันที่สอง
อา เออ เออ
มันก็เลยยังปรับไม่ได้
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะพี่ตองขาตอนนี้
ช่วงนี้ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ค่ะเพราะว่า
เออ
เอ่องานเยอะหน่อยแล้วก็นอนไม่หลับกลางคืนเนี้ยค่ะแล้วก็เลยทำให้แบบมันรวนไปทั้งตัวเลย
อ๋อ มันเกิดจากอะไรคะ นาฬิกาชีวิตมันผิดปกติ
ใช่ใช่เพราะว่าก่อนหน้านี้ต้องเคยไปหาหมอมาแล้วรอบนึงเพราะว่าปวดหัวหนักมากเนี้ยค่ะพอปวดหัวหนักมากก็คุณหมอก็จะให้ยาช่วยนอนมาแล้วพอจะต้องกลับมาถ่ายละครอ่ะก็เลยหยุดยานอนเพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวพอมาถ่ายละครแล้วมันจะไม่ตื่นแล้วตองเป็นคนตรงเวลามาก
เออ อา อ๋อ ไม่ตื่น เออ เออ
เพราะฉะนั้น <laughs> ก็เลยพอหยุดไปสักพักมันก็ยังนอนได้แต่พอเวลาผ่านไปยาวๆอ่ะมันกลับมาเหมือนเดิมคือทุกวันนี้ต้องนอนเจ็ดโมงเช้า
เออ เออ
เจ็ดโมงเช้าแล้ว
โอ้ เออ
ตื่นสิบโมงเช้าอ่ะ
อุ๊ย นอน สาม ชั่วโมง
เป็นมาสองอาทิตย์แล้วตอนนี้ก็เลยจะแบบถ้าตอบอะไรไม่รู้เรื่องก็ขอโทษนะคะ
เคย เคยไม่นอนติดต่อกันนานสุดแค่ไหนพี่ตอง ที่แบบนอนไม่หลับเลย
เนี่ยแหละเดือนหนึ่งถึงสองอาทิตย์สองอาทิตย์ถึงเดือนหนึ่งจริงๆก็คือถ้าช่วงไหนที่นอนไม่หลับจะเป็นผื่นใหญ่ๆเต็มตัวเลย
โอ้โฮ อาๆ คือภูมิ ภูมิต้านทานเราก็มันจะต่ำลง
ปุ๊บใช่ใช่มันจะน้อยลง
พอเจอแบบนี้จะจัดตารางชีวิตใหม่แต่ว่าเราจะไม่รับงานแบบนี้อีกแล้ว
ระเนระนาดมากเลยค่ะตอนนี้แต่จริงๆตองก็เป็นคนรับงานไม่ได้เยอะอยู่แล้วค่ะแต่ว่าช่วงนี้อยากได้เงินค่ะก็เลยรับ
อืม <laughs> ร้อนเงินช่วงนี้
มันร้อนเหรอแม่มันร้อนเหรอหรือยังไงแม่
ร้อนเงิน
ไม่มันก็แบบเอาจริงๆนะมันก็โค้งสุดท้ายแล้วว่ะเออเดี๋ยวแก่กว่านี้ไม่มีคนให้เล่นสวยๆเลยเดี๋ยวให้เล่นแบบเป็นแม่แก่ๆอย่างเงี้ยก็แบบ
เออ เออ ก็เลยรับหน่อย
เอาวะ ใช่เลยรับจากปกติรับปีละครึ่งปีละครึ่งหนึ่งเงี้ยตอนนี้โอเคค่ะรับทั้งปีเลยค่ะมาเลยค่ะมาเลยค่ะ
อา <chuckles> อ้าว แสดงว่าปีนี้คือพี่ตองจะรับละครยาว ๆเลย
ใช่ใช่มีหลายอย่างมีงานละครมีงานคอนเสิร์ตมีอะไรหลายๆอย่าง
เออ
แต่ว่าก็เปิดมาก็ ชุดนิดนึงแล้วจะไหว
เปิดมาก็เออเลยค่ะ
แล้วจะยังไงแม่จะเอาไหวไปต่อไปยังไงดี
<laughs>
เพื่อเงินค่ะต้องไหวแหละอื
เออ
ม
อันนี้คติประจำใจหลักเลย
ของทุกคนนะไม่ใช่ของตองคนเดียวนะ
อย่างนี้คุณหมอเขาไม่มีแนะนำให้ต้องระวังอะไร
อ่ามันยังเป็นแรกๆอะค่ะเขาก็อยากให้ตองพักผ่อนแหละก็มีมีมีให้ยาแบบไม่ให้กังวลด้วยเพราะบางทีอะตองเวลาตองนอนอะตองนอนไม่สนิทเพราะว่ามัวแต่กังวลว่าเดี๋ยวไม่ตื่นเดี๋ยวไม่ตื่นเดี๋ยวไม่ตื่นแบบนี้ค่ะก็เลยมียาด้วยแล้วก็วันนี้กินยาวันที่สอง
อืม อืม อา เออ เออ
มันก็เลยยังปรับไม่ได้มันก็ยังเออเออกับกังวลอยู่
เออ Side Side effect นี่มันคือจะทำให้เราเบลอ ๆ อย่างงี้ไหมคะพี่ตอง
นิดนึงนิดนึงแต่ไม่เยอะนะคะคุณหมอบอกว่าเป็นยาที่ไม่เยอะแต่เวลาสั่นหัวก็คืออื
อืม อืม เออ <laughs>
แต่อย่างนี้แล้วเวลากินยามันจะส่งผลกับกับ
บทใช่ไหมถามแล้วเหมือนกันก็ก็อาทิตย์หนึ่งอ่ะอาทิตย์หนึ่งแล้วเขาจะค่อยๆปรับตัวเป็นปกติค่ะ
เออ อ๋อ ก็คือต้องทานไป แล้วก็ปรับตัวไปเรื่อย ๆ ก่อน
ใช่แต่แบบอย่างบางซีนที่ด่าก็ยังด่าได้อยู่ค่ะอ่า
อา มีแรง ด่า <laughs> เออ
ไม่มีปัญหากับเรื่องด่า
ไม่มีค่ะของเราคือเขาเรียกว่ามันอยู่ในสายเลือดค่ะ
เออ เออ
หลังๆก็จะเป็นบทร้ายซะเยอะ
ไม่หลังนะก็แรกแหละเล่นละครเป็นคนดีขนาดเป็นคนดียังด่าเลยเพราะฉะนั้น
เออ
เล่นเป็นร้ายอ๋อเจ้าก็เริ่มจะไม่พลาดเรื่องด่าค่ะ
อ่า แล้วจะมีช่วงได้พักไหมครับพี่ตอง
ช่วงนี้เดี๋ยวจะต้องจะได้พักประมาณสิบวัน
ไปไหนดีคะทะเลวิววิวไหมคะ
ค่ะ
นอนอยู่บ้านค่ะพักผ่อนเพราะว่าไม่งั้นจะได้ปรับยาปรับอะไรทุกอย่าง
เออ
อืมปกติคือถ้าวันว่างพี่ตองก็อยู่แต่บ้านเลยไม่ออกไปไหน
อ่า
ใช่ใช่จนเพื่อนบางคนบอกว่าซึมเศร้าหรือเปล่า
อืม เออ
มีช่วงหนึ่งโควิดระบาดทุกคนต้องอยู่บ้านใช่ไหมตอนจะเป็นคนที่เพื่อนส่งข้อความมาว่าสบายเลยสิมึง
อา เออ
เพราะปกติมึงก็ไม่ออกอยู่แล้ว
เออ
คนอื่นจะเครียดเพราะไม่ได้ออกอ๋ออันนี้เราสบายต้องต้องไม่ไม่มีปัญหาเรื่องนั้นค่ะ
เออ เหมือนแก๊งๆเขาจะมีกิจกรรมตลอดแต่เราไม่ค่อยได้ไป่ไหน
ใช ไม่ไปเพราะว่าเพราะว่าเพื่อนรู้แหละว่าเรียกมันก็ไม่ออกมาอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ก็คือเป็นแต่ไหนแต่ไรเลยใช่ไหมคะพี่ตอง
เวลาเพื่อน
แต่ไหนแต่ไรค่ะเป็นเป็นคนไม่ชอบออกจากบ้าน
อืม
เวลาเวลาแบบว่ามีอย่างเงี้ยเราไม่ได้ไปกับกับแก๊งเนี่ยเขาจะแบบมีมี action กับเราอย่างไร
นานๆต้องไปทีไม่ไปเลยเดี๋ยวโดนด่า <laughs> ใช่ใช่ที่ก็อื
อ๋อ
ทะเลทะเล
มทะเลค่ะแต่ว่าบางทีตามมีคุณแม่เพื่อนเสียก็รวมตัวกันไป
อ่า
อ๋อ
เนี่ยเดี๋ยวก็อาจจะเห็นมั้งเดี๋ยวจะมีไปทำบุญเดี๋ยวเดี๋ยวหลังจากนี้ค่ะจะมีไปทำบุญกัน
เออ แก๊งใหญ่เลยไหมคะอันนี้
ไม่แน่ใจอ่ะแต่ว่ามีตัวใหญ่ๆแน่ๆ
เออ
อย่างอย่างพี่อ้ำเวลา
ค่ะไปทำบุญ
เออ
เราไม่ออกจากบ้านเนี่ยพี่อ้ำจะบ่นเราว่าไงบ้าง
ก็นี่แหละนางนี่แหละฉันว่าเธอเป็นซึมเศร้าแน่เลยตอน
<laughs>
ก็เธอแบบเธอไม่ออกไปไหนเลยอ่ะแล้วเธอก็ดูเหมือนไม่มีความสุขเลย
เออ เออ
ฉันบอกว่าเฮ้ยฉันมีความสุขอะไรเงี้ยบอกว่าก็ฉันเห็นเธอแบบดูเฉยๆตอนเป็นคนแบบเวลาไม่ทำงานตอนจะนั่งหน้านิ่งๆใช่ไหมเขาบอกฉันมีความสุขมากแกแต่แค่
เนี่ย อา
เออ
แบบอ้ำก็เลยถามว่าเป็นตั้งแต่เด็กแบบเออฉันเป็นแต่เด็ก
เออ ถ้าใครอยากเจอตองต้องทำยังไงคะ
อ๋อ
ใช่อ่ะไม่รู้เลยอ่ะ
เออ
อ๋ออ๋อ
ถ้ามาบ้าน
เจอได้ตามเอ่อต้องชอบเดินออกกำลังกายข้างถนนค่ะก็จะเจอแถวนั้นแต่ก็จะดูไม่ออกหรอกนะเพราะว่าใส่หน้ากากแล้วก็ใส่กางเกงบอลแล้วก็ใส่เสื้อยืด
อ๋อ ชิลไปเลย
เออบางคนแบบอุ้ยเป็นคนที่แบบสวยเซ็กซี่ดูแบบอ๋อถ้าเจอข้างถนนจำไม่ได้หรอก
ครับผมสวัสดีปีใหม่นะครับแฟนๆ Top DARA ทุกคนนะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับจะเดินทางไปไหนก็ระมัดระวังกันด้วยเพราะว่าคนก็จะเยอะหน่อยนะครับผมที่สำคัญก็เมาไม่ขับนะฮะขอให้ปีหน้าครับเป็นปีที่เฮงๆรวยๆสำหรับทุกคนครับผม
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube Top Dara ด้วยนะคะ